สุขิต
ไออีฟ ฉันจำได้ว่าไออีฟทุกคนที่เป็นนายอีฟแล้วไม่มีประสบการณ์มันจะทำให้เราตุยได้ทุกคนนั่นแหละ
ฉันจะเชื่อแล้วกันละกัน
ถือว่าเชื่อฉันเถอะนะมันคือเรื่องจริง
โอเคฉันเชื่อเธอ ลุงนี้ฉันจะซื้อตัวปั่นมาตัวหนึ่งนะ
ถ้าเอาตัวปั่นมาทุกตัวนะคือเราจะแบบตุย
เราจะไม่มีชีวิตอยู่รอด
เย่
ร้องไห้ให้กับความพ่ายแพ้ของตัวเอง
ฉันคิดว่าจะโหมดทั่วไปเนี่ยแหละมันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าโหมดปกติโหมดกันแบบ
เราอาจจะเจอ hunter และงูก็ได้
ขอให้ไม่เจอแรงงูก็พอใจ
และหลายครั้งที่ฉันเจอ
ฉันอยู่ ข้างๆตรงกลางฉันฉีกไปโรงงานดีไหมนะ
เอ้ยเราอยู่หลังโรงงาน
เฮ้ยฉันไป
ฉันอยู่หลังโรงงาน
เฮ้ยฉันมาโรงงานรถจ้าหล่อน
ไหนล่ะฉันยังไม่เห็นวิญญาณร้ายของร่างเธอเลย
ว้าว
อุ๊ย เห็นแล้ววิ่งมาไกลๆตรงนั้น
ต้องเต้นเวลาโจงนะไม่งั้นมันจะรู้ว่าใครคือใครเพราะว่าฉันไม่มีท่านั้นเลย โอเคนะ
จะเต้นเวลาจูมีปัญหาไหม เขาเรียกว่าวิธีเรียกเท้า
เรียกทีนเขาต้องเรียกว่าทีนตอน ฉันกลัวว่าอุชามันจะบินมาเนี่ย
อุ๊ย นั่นใครน่ะ ฉันเห็นเหมือนเห็นหัวยาวๆสูงๆเมื่อกี้
อย่าบอกนะว่า
ก็ hunter ทุกตัวป้าที่หัวสูงๆอ่ะ
เป็นตัวอะไรก็ได้ที่ ไม่อ่ะ
ยกเว้นลีโอโจ๊กเกอร์แล้วก็กวาง
มันจะมี
นอกนั้นแล้วก็น้องถุง แล้วก็แม่งู
แล้วก็เกชาด้วยเกชาคอไม่ยาว
เกชาไม่เตี้ยนะ เกชาสูงอยู่ แมงมุมไง นอกนั้นตัวสูงหมด
มันอะไรเก
อุ๊ย อะไร แมงมุม
แมงมุมแกแมงมุมแมงมุม
แมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุม
ฉันเห็นมันสงสารเหลือทน
เราแพ้ทาง
ใช่เราแพ้ทาง
อย่างน้อยเราก็ฮิวติ่งได้ทุกคนนะ
เราแพ้ทาง 2.5 แต่ว่าแมงมุมก็แพ้ทางเรา 5.5 หรือเปล่า อันนี้ฉันคิดเองล้วนๆเลย แพ้ทางตอนที่ฉันฮิวติ่งได้
ยังกันไม่แพ้ทางหรอกนะ
นอกนั้นที่เราแพ้ทางแมงมุมก็คือโดนใหญ่และช้ามาก
สตาร์ทคิลเลอร์สิ
หมอข้ามช้าอยู่แล้ว ข้ามช้าเข้าไปใหญ่ทีนี้ อ่ะ ปรับเป็นท่าสองยังไงอะ
อะไรนะ
จะปรับเป็นหน้าที่สองยังไงอะ ไม่ได้เอาโปสเตอร์มา แง่แง่แง่ร้องไห้ไห้ไห้
อ่ะกูอวดประตูรอ
เอ้ย ส่งให้ฉันหน่อยสิ ถ้าเหมือนว่าฉันเป็นคนแปะ
อะไรของหลอด
<coughs> หล่อนก็แปะโปสเตอร์ข้างหน้าฉันเหมือนว่าฉันเป็นคนแปะ
ประตู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอหาที่ก่อนหน่อย
เอมม่าปั่นนั่นละเออแค่นั้นก็พอละ นั่นแหละ
ประมาณนี้
คนดีสิลุงคง
กูแปะสรุปเป็นกูแปะ
อุ้ยมันจับห่อเลยอ่ะ แสดงว่าเอมม่าตอนนี้ถือว่าไม่ได้มี เอ้ยว่าแต่อีทหารรับจ้างอีกคนนี้คือปั่นปะเนี่ยฮัลโหล
มันปั่นช้าอย่าไปซีเรียสกับมันเลย
เอ้ยฉันว่ามันไปทางนู้นแสดงว่ามันปั่นเครื่องนู้นทิ้งไว้แน่เลยตามฉันมา เครื่องนั้นต้องได้ประมาณ
ปล่อยให้มัน
30 หรือ 50% แล้วเชื่อฉันฉันเรียนมา
ฉันคิดว่า 20%
ไม่รู้สิ <gasps> ว้าว <laughs> รู้สึกแมงมุมจะเอาไหลไวมานะไม่งั้นมันไม่ไหลไวขนาดนี้หรอกว่าทหารรับจ้างนี่มันไปปั่นมันไปช่วยเนี่ยฮัลโหล
อ๋อสุดยอด มันน่าจะไปปั่นแหละแก
<laughs> เธอเห็นแล้วใช่ไหม
ไปช่วย ไปช่วยแล้วก็ตุยบอกเลยว่าเอ็มมาตุยแก
เอาเอมม่า
อย่าใช้สติกดดีกว่า
เยี่ยมไปเลย
ไออีฟแม่งลบแน่
โอ้ว้าวนั่นมันสุดยอดมาก ฮ่าปวดหัว
ไออีฟเวน ใช่เรามาสองหมูก็เวียนหัวกันจะตายอยู่แล้วเนาะ
ฉันไปช่วยเองก็ได้รอบนี้ตาที่แล้วเธอไปช่วยเหมือนจะล่วงนะ
ใช่หล่อนไปช่วยเลยไปฉันปั่นเอง
ฉันดูหลุมไปด้วยฉันจะดูหลุมไปด้วย
มีหน้าที่ปั่น ตรงกลางมีหลุมไหม
ไม่มี
โอเค ฉันก็ไม่ได้พูดอ่ะ โอเค
โอ้ยตายแล้ว
ไออิมมันก็ไหลช้าอยู่แล้วเนาะ
<coughs> ใช่นะอีฟแต่แมงมุมเอาไหลไวมาโอ้ดูมันเฝ้าอีกมันเฝ้าแบบเฝ้าจริงจังมากแม่
อู้เครื่องนี้ 44%
เอ้ยอย่าขยับสิฉันจะช่วยแกยังไง เฮ้ยช่วยไม่ได้นะอีฟมันขยับ
งั้นมึงก็ไม่ต้องช่วยมาหากูมา
ไป วิ่งไปให้ไกลแสนไกล วิ่งถอยหลังสวนผี โอ้ยนายอีฟกับวิ่งยังไงฮะฮัลโหล
แกมาหาฉันเลยแกไม่ต้องไปสนอีอีฟแล้ว
โอเคได้เลยฉันไปแล้วนะลาก่อน
อีอีฟแม่งล่างมาหา ไออีฟ
เออปั่นไปเลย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 มันไม่สนใจหรอก
ไออีฟอีอีฟกูเกลียดมึงกูเกลียดมึง very much
ใจเย็น เย่
กูเกลียดมึง very much เออดีมากปล่
ก็ปั่นจนเสร็จแล้วเนาะ
อยอีฟไปปล่อยให้อีฟตาย
แสดงว่าเหลือ2จุดแล้วอยู่หลังโรงงานแล้วก็ตรงไหนอีกตรงนึงนะจำไม่ได้
หลังโรงงานปั่นไปแล้วไม่ใช่หรอแก
ไม่หมายถึงหลุม เดี๋ยวไปดูให้
เดี๋ยวฉันดูหลุมตรงบ้านเล็กมีไหมนะ
ไม่มีไปดูแล้วเมื่อกี้ไปดูแล้ว
โอเคงั้นจะไปหาที่ปั่นไฟก่อนแก
อ่ะนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ตรงไหนวะ
อยู่ตรงใกล้ๆโรงงานอ่ะข้างๆโรงงาน
อ๋อ ตรงนั้นเหรอเหมือนฉันจำได้นะ
อุ้ยฉันเห็นวิญญาณร้ายวนอยู่ฝั่งนู้น
ฉันปั่นไฟอยู่
อ่ะฉันก็ปั่นเหมือนกันอ่ะแสดงว่าตอนนี้แมงมุมหาใครไม่เจอ
มึงก็เตรียมจุดเลยนะถ้ามันเจอใครก็เตรียมจุดนะ เฮ้ยมันมาหาฉัน
เหรอฉันปั่นได้เท่านี้แล้วเธอต้องจุกแล้วโดนตีธรรมดาได้ไม่ว่าแต่ห้ามโดนเทเลอร์จะมาไว้
โอ้ยอุ้ยอุ้ยหลงอย่างใหญ่สูง
อุ้ย โอ้ยโดนหยักย่ายมรณะ
อุ้ยเผือพับไม้แกเผือพับไม้สวยแล้วฉันเผือพับไม้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอย่าลากมาฉันปั่นอยู่ตรงนี้เธออย่าลากมา
ขอโทษหล่อนที่ขอโทษจากใจจริง
เดี๋ยวเธอทำไมเธอฉันบอกว่าเธออย่าเข้าใกล้มาทำไมเธอเข้าใกล้มาเรื่อยๆล่ะ
อะไรฉันลากมาเล็มลากเลย
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ประมาณนี้แล้ว มีจุดใช่ไหม
มีสิไม่
99 แล้ว 99แล้ว99แล้ว
งั้นไม่บอกหรอก ไม่งั้นไม่บอกหรอกไม่งั้นจะไม่บอกหรอกถ้าฉันมี
99 99แล้ว
สโล
99แล้วฮัลโหล อย่าลากมาสิ ฉันยืนคุยกับลำโพงอยู่
อยู่เสร็จแล้ว เอฟบิน
ให้มันตีหนึ่งทีแล้วก็จุดเถอะฉันเริ่มรำคาญแล้ว
ปิดเหรอ ไม่หล่อนรอไปหล่อนรอไปหล่อนต้องรอ
เฮ้ยมันวิ่งมาแทนแล้วเนี่ยอาตีฉันเลย
แกเดี๋ยวฉัน
ไปและลากอยตามันแดงแซงทางโค้ง
จุกไปให้ได้นะหล่อน มาเปิดประตูฝั่งนี้อยู่นะจ๊ะ
โอ้โหใครเล่นไม้ไปวะเนี่ย
ฉันเองบอกคำเดียว
ไม่ใช่ตรงนั้นโอ๊ยเดินไม่ติดอีกฉันเจริญพร
เลย <laughs> โอเค ตรงนี้เปิดเสร็จแล้วนะ
ตรงไหนตรงนี้น่ะตรงไหน
บ้านเล็กบ้านเล็กแกประตูบ้านเล็ก
อุ้ยดีนะหลบโดน
เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้แก
ฉันสโลลี่มากเลย
แก ฉันก็สโลลี่เหมือนกัน ไปเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูบ้านเล็ก
อุ้ยมันไปแล้วเธอมันไปแล้ว
ฉันไปประตูโรงงานอยู่แก
อุ้ยอุ้ยมันเฝ้าอยู่ประตูบ้านเล็ก เอ๊ะหรือมันเทไม่มันอยู่ประตูบ้านเล็ก
ไม่เป็นไรฉันเปิดประตู
มันเอาเทเลย
ไม่เป็นไรฉันเปิดไปแล้ว
มันเอาเทมา
ไม่เป็นไรแกเดี๋ยวฉันเปิดประตู
ถ้าเรานั่งได้แล้วนะแล้วก็แค่รอตาแดงหมดนั่งแล้วก็รอตาแดงหมดได้แล้วเนี่ยมันเกิน60นาทีแล้วเนี่ยเอ้ย60วิแล้ว
โรงงานให้ นี่แก
ดิฉันไปหาฉันดูลาดราวให้
ประตูบ้านเล็กฉันเปิดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ฮันเตอร์มันยังเฝ้าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมันงกประตูนี้จริงอะ
ไม่เป็นไร
วันนี้ฉันเป็นอะไรไม่รู้เดินแล้วอยู่ตลอดเลยเต้นไป
นี่แกตรงนี้เปิดไปแล้วนะประตูเปิดครบ จบหมดประตูเปิดหมดแล้วบอกเจน
หรอกำลังวิ่งไปอยู่ วิ่งแบบเต้นรำไปสวยๆงามๆ
รอนะ ฉันเฝ้าอยู่ประตูนี้จ้า อ่ะเดี๋ยวปิด
เต้นสวยงามอารามแท้มันน่าจะรอเทเลแน่เลยอะ
แปะประตู
ฉันว่ามันรอเทแน่เลยอะ
ถ้ารอเทเลเราก็มาเฝ้าอยู่ตรงเธอตรงนี้
แล้วก็มาเต้นหน้าประตู
แกดูโปสเตอร์สิมันเอียงด้วยแหละแกดูดิ
ไหนหรอเธอนั่งจุ้มปุกสิ
เดี๋ยวนั่งเป็นเพื่อนเอง โอ้โอ้
ไม่เหมือนอะ <laughs> ดูก็รู้ว่าจกตา ช่องงามอารามเท
อุ้ย
เลละเนอะไรตกใจอะไร
นี่แกดูนี่โปสเตอร์มันมีแค่ครึ่งหนึ่ง
ไม่นะ
แต่อะไรกูตูที่
แปะระยะมา อุ้ย hunter มา
มันมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยเธอไม่หลบล่ะ เฮ้ย
หลบแล้วนะแต่
อะ
เออหลบจูให้ก่อนนะ
เฮ้ย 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 โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ย หลบได้ไงวะ เฮ้ย อุ้ยหลังเดาะแล้วหลังเดาะแล้ว
จูให้ก่อนนะ
อ้าวออกไปแล้วบ๊ายบาย